สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลงฉุกเฉินของ CMC S ยี่สิบห้า อย่างที่เราเห็นตอนนี้ตัวกระเช้าจะมีการยกและมีการยืดออก ไม่ได้อยู่ในจุดเริ่มต้นนะครับ วิธีการขั้นตอนแรกก็คือให้ไปที่ชุดควบคุมข้างล่าง ทำการเปิดตัวแบตเตอรี่ cut off switch หลังจากนั้นบิดสวิตช์กุญแจไปที่ ฝั่ง standby นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ระบบไฟมีการจ่ายมาอยู่ตามชุดบอร์ดกับ พี แอล ซี ต่างๆ บนตัวกระเช้านะครับ เราจะต้องทำการตัดตัวระบบไฟฟ้าที่เข้ามาจ่ายก่อน วิธีการขั้นตอนแรกก็คือ ให้ไปที่ชุดควบคุมข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เปิดตัว toggle switch สีแดงขึ้นมา เราจะเห็น toggle switch อยู่ให้ดึงขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าหน้าจอจะมีการดับไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีไฟมาจ่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ไปที่ชุดควบคุม control valve นะครับ ซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวรถกระเช้า นะครับ เราจะเห็นตัวชุด control valve ที่อยู่ข้างล่างทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับให้สุดเลย เพื่อทำการบายพาสตัวชุดวาล์วที่ใช้ solenoid ในการจ่ายให้มันออกไป นะครับ เมื่อหมุนสุดแล้วให้ทำการไปที่ชุดควบคุมที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างที่เราเห็น นะครับ เมื่อเราเปิดฝากล่องออกมา เราจะเห็นชุด control valve ที่จะมีคันโยกอยู่ในแต่ละฟังก์ชันของตัวชุดบูมนะครับ วิธีการนะครับ ก่อนใช้งานอะไรก็ตามให้ดูตัว ป้ายนะครับ decal นะครับ จะมีสอนวิธีการลงฉุกเฉินตามขั้นตอนนะ จะต้องทำตามขั้นตอนตามนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สาม สี่ และ สอง เราจะเห็นได้ว่าตัวไดอะแกรมนี้เนี่ยจะมีเลขบ่งชี้อยู่ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ หนึ่ง สาม สี่ และ สอง นะครับ ส่วนสีของตัวคันโยกนะครับ ดึงเป็นสีเขียว ผลักเป็นสีแดง นะครับ เราก็ดูทิศทางของแต่ละฟังก์ชันได้เลยว่ามันไปทางไหนนะครับ วิธีนำลงแปลว่าเราต้องเก็บทุกอย่างให้กลับเข้ามาที่จุดเดิม อย่างที่เราเห็นถัดไปก็คือจะเป็นชุดควบคุมนะครับ ตัว main valve นะครับ ให้เราดึงเข้าหาตัวนะครับ เสมอนะครับ แล้วก็ควบคุมตัวฟังก์ชันในแต่ละฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นยืดหรือยืดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูนะครับ แบบขั้นตอนรวดเร็ว นะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยให้ทำการบิดสวิตช์กุญแจไปสตาร์ทเครื่องได้เลย นะขั้นตอนต่อไปในการนำตัวจิ๊บแล้วก็ชุดตรงแขนจิ๊บลงนะครับ ขั้นตอนแรก ให้มาที่ชุด control ที่อยู่ข้างขวาของตัวกระเช้านะครับทำการเปิดฝาออกมานะครับแล้วก็ให้มาดูที่วาล์วตัวนี้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกา จนสุดนะครับตึงมือ หลังจากนั้นทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ หลังจากเราบิดวาล์วเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูกันที่ฟังก์ชันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวชุดควบคุม control ของตัว คว่ำหงายนะครับ วิธีการก็คือให้เอา pin ตัวนี้นะครับในการ เสียบไปใต้ตูดหรือว่าข้างบนตูดนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดเครื่องปุ๊บคว่ำหงายกระเช้าก็จะทำงานนะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัววาล์ว นะครับตอนแรกเราดึงเข้าแต่ชุดจิ๊บเราจะทำการผลักออกนะครับเพื่อควบคุมชุดจิ๊บแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราต้องมีผู้ช่วยหนึ่งท่านนะครับในการนำตัวจิ๊บขึ้นจิ๊บลงนะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาวิธีการนะครับก็คือให้ตัว ก้นพินเนี่ยแทงเข้าไปในจุดนะครับ อ่าแล้วเวลาเรากดตัวสวิตช์เลขแปดนะครับผลักลงไปเนี่ยกระเช้าก็จะมีการยกขึ้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทางผู้ช่วยจิ้มเดี๋ยวผมจะยกตัว จิ๊บขึ้นนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่อง โอเคขั้นตอนเหมือนกันเลยนะครับก็คือตัดระบบไฟก่อนนะครับเปิดแบตเตอรี่ cut off แล้วก็สตาร์ทนะครับ อันนั้นนะครับจะเป็นตัวสวิตช์ที่เราจะทำการยกนะครับเราต้องจิ้มตรงตูดพินตรงนั้นก่อน วิธีนะครับพอเราจิ้มเสร็จปุ๊บให้ทำการผลัก คันโยกนะครับเบอร์หกนะครับจะเป็นฟังก์ชันที่แปดนะครับผลักลงไปนะครับเราจะเห็นว่ากระเช้ายกได้ อ่า อันนี้นะครับ ถ้าเราจะลงไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับ จิ้มเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเราก็กดนะครับลง อ่านี่นะครับ อ่าโอเคครับ วิธีคว่ำหงายกระเช้านะครับเราจะใช้ฟังก์ชันเบอร์เจ็ดนะครับจะเป็นตัวชุดตูดคันโยกกระบอกที่โผล่เข้ามานะครับวิธีการ นะครับจะยกขึ้นนะครับ ให้ทำการ กดตรงตูดกระเช้านะครับก็คือ ความหงายนี้นะครับจิ้มเข้าไปแล้วก็กดตัว ตัวปุ่มนะครับที่ตรงสวิตช์สีฟ้า เราก็จะเห็นได้ว่า ตัวคันโยกมีการโยกนะครับตัวกระเช้ามีการโยกทีนี้ถ้าเราจะคว่ำกระเช้าขึ้นเราก็มากดตรงตูดข้างบนแทน นะครับแล้วก็กด โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการหงายขึ้นนะครับก็กดเหมือนเดิม นะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการลงสุดท้ายครับผม นะครับวิธีการนำตัว ขา ค้ำยันจัดเก็บนะครับ วิธีการนะครับให้ดูที่ตัว ฟังก์ชันนะครับ เราจะเห็นได้ ก็คือฟังก์ชันของตัวขานะครับก็จะบอกเลยว่าขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่นะครับ หนึ่ง สองจะเป็นฝั่งที่อยู่ตรงหน้าตัวเรานะครับตรงชุดวาล์วเลย ส่วนสาม สี่จะเป็นสองข้างนั้นนะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
ใช่ ขอใหม่ได้ไหม
ทำการบิดนะครับตัวชุดวาล์วชุดนี้นะครับ บิดเข้าหาตัวฟังก์ชันของตัวขานะครับก็จะบอกเลยว่าขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่นะครับ หนึ่ง สองจะเป็นฝั่งที่อยู่ตรงหน้าตัวเรานะครับตรงชุดวาล์วเลย ส่วนสาม สี่จะเป็นสองข้างนั้นนะครับ